สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา กำหนดรูปแบบการแสดงผลโดยกำหนดเงื่อนไขนะครับ การแสดงผลข้อมูล โดยแยกตามคำลงท้ายแล้วก็ การแสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ รูปแบบการแสดงผลก็คือเราเลือกที่ Combo Box ตรงนี้ ฟอร์มก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราคลิกที่ Report นะครับ ข้อมูลก็จะแสดงออกมา ตาม Combo Box ที่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกตรงนี้เป็น คมนะครับ คำลงท้ายของเดือนที่แสดงก็จะเป็นคม พอเราคลิก Report ก็จะแสดงคมเหมือน เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีข้อมูลเดือนทั้งหมดนี้ที่แสดงทั้งหมดนี้จำนวน สิบสอง เดือนนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบนะฮะ ในขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง ตามข้อมูลนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องไปกำหนดในส่วนของ Query Design นะครับ ก็คือสร้างแหล่งข้อมูลที่จะรับข้อมูลนะครับ เราจะใช้ สอง table นะครับ ก็คือ table month แล้วก็ table ชื่อ type month นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเลยครับ แล้วก็ close เราก็ add field นะครับ add field ของข้อมูลนี้ นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะฮะ แต่ข้อสังเกตนะครับก็คือ ในส่วนของ ไอ ดี type month นะครับ เราจะเอามาจาก ตารางหรือ table ชื่อ type month นะครับ แล้วก็ name type แล้วหลังจากนั้นเราก็ save นะครับ เลือกตั้งชื่อชื่อ query นะฮะ ครูขอตั้งชื่อว่า คิว อาร์ อาร์ นะครับ ใช้เป็น คิว อาร์ อาร์ สอง ตัวนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วลองวิวดูนะครับ ข้อมูลก็จะมาประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีการแสดงผล ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาข้อมูลนี้นะฮะ ไปสร้างเป็น report นะครับผม เซฟก่อนนะฮะ report ก็ไปที่ create แล้วก็ report wizard นะครับ ตัวช่วยสร้างรายงานนะครับ ตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นครูก็คลิกนะครับ ตัวนี้เลือกเป็น คิว อาร์ อาร์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเลือกทุก field นะฮะ แต่ข้อกำหนดก็คือ Picture นี่จะมีนามสกุลหรือ extension file ให้เราถอยกลับไปไม่ใช้นะฮะ ให้ใช้เฉพาะ Picture ตัวเดียวที่แสดงรายชื่อ ขั้นตอนต่อไปคลิก next นะฮะ แล้วก็ next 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 แล้วก็ next แล้วก็ finish ครับ เราก็จะได้ข้อมูลเดือนประมาณนี้นะฮะ ข้อมูลเดือนทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ทีนี้นะครับเราต้องมาแก้ไขก่อน แก้ไขก็ กำหนดนะครับ รูปแบบนะฮะ รูปแบบตัวอักษรข้อความนะฮะอ่ะอันนี้รูปแบบครูกด Ctrl A ก่อนนะครับ แล้วก็ครูเลือกเป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญ ครูขอใช้ฟอนต์ประมาณสัก สิบสี่ นะฮะ ข้อมูลอันไหนที่ย่อได้ย่อนะฮะอันนี้ก็ครูก็ย่อก่อนนะ ให้เราดูนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เป็นตัวหนา เปลี่ยนตัวอักษรก็ได้ลอง preview ดูมันก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ข้อมูลด้านบนนี้เราต้องไปกำหนดให้มันครบนะฮะ แล้วหลังต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัว header ตรง report header นะครับ อันนี้เป็นรายงานข้อมูลเดือนทั้งหมด อันนี้ขอเป็นตัวหนานะครับ ขนาดก็ใหญ่ขึ้นมาก็ได้ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เรา preview ตรงนี้นะครับ save แล้วก็ preview มันจะขึ้นเห็นเป็นชื่อ report นะฮะ เราจะต้องเปลี่ยนแคปชั่นโดยการคัดลอกอันนี้เลยฮะ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่ Property ไปที่ Report Property เปลี่ยนจาก Caption นะฮะ ตัวนี้เป็นนะฮะรายงานทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการเซฟแล้วลอง preview ดูนะฮะ ก็จะบอกว่ารายงานเดือนทั้งหมด ขั้นตอนต่อไปเราได้ตัว report นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรายังอ้างอิงกับชื่อของ Query ชื่อ คิว อาร์ อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปพอเราได้ชื่อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูจะขอเปลี่ยนชื่อ report นะครับ คลิกขวาแล้วก็ครูก็จะ report เป็น R Q Q C U R นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คัดลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ Copy แล้วก็วาง แต่ตัวนี้เราจะบอกว่า R Q Q แต่ตัวนี้จะเป็น all นะฮะ ก็คือเราจะแสดงทั้งหมดก็คือเป็น all นะครับ พอเราได้นี้เสร็จเรียบร้อยเราลอง preview นะครับ เราก็จะได้รายงานข้อมูลเดือนทั้งหมดนะฮะ เลือก all ก็จะได้รายงานข้อมูลเดือนทั้งหมด ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องปรับแก้ในส่วนของ Q R Q Q ตัว current ก็คือเราจะแสดงข้อมูลปัจจุบัน เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Design นะครับ ข้อมูลเดือนทั้งหมดนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นรายงานข้อมูลเดือน ปัจจุบันแยกตามคำลงท้าย อย่าลืมเปลี่ยนแคปชั่นด้วยนะฮะ อันนี้เราก็สามารถ select ข้อมูล กด Ctrl C แล้วก็เลือกที่ Report Operation ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้จุดตัดตรงนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่ในส่วนของแคปชั่นนะครับ เราก็กด Ctrl V วางนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องกำหนดนะครับ ในส่วนของ Query ตัวนี้เราจะตั้งชื่อ Data Source หรือ Record Source ตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปคัดลอกก่อนนะครับ คัดลอก Query ก่อนนะฮะ ตัวนี้เซฟแล้วลอง Preview ดู มันก็จะเป็นข้อมูลปัจจุบันแยกตามคำลงท้ายนะฮะ อันนี้ all ก็คือทั้งหมด อันนี้คือสมบูรณ์แล้ว เราได้ report สอง สองตัวแล้ว แต่ทีนี้ report นี้จะถูกควบคุมด้วย query นะฮะ เราจะต้องออกแบบ query ใหม่นะครับ ก็คือเราเอาข้อมูลนี้ กด Ctrl C Ctrl V นะครับ ตัวแรกนะฮะ เราก็บอกว่า C C U R นะครับ อันนี้เอาไว้แสดงข้อมูลปัจจุบัน คลิกโอเค กด Ctrl C ครั้งหนึ่งนะฮะ หรือ Copy นะครับ แล้วก็วาง Ctrl V ตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เป็น Q R All A L L แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เมื่อเราได้ Query ทั้งหมด สอง ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเราคัดลอกมาจากตัวนี้นะฮะ เราจะต้องกลับไปที่ Report ของเรานะครับ Report ของเราก็ R Q Q All คลิก Design View เลือก Property ของ Report ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ ข้อมูลเป็น Q R R All นะครับ แล้วเราก็ Save แล้วเราก็ Preview ดูครับผม ขั้นตอนต่อไป Q R R Current นะครับ เลือก Design ตัว Property ของ Report Record Source ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะเลือกเป็น Q R R C U R หรือ Current นะครับ แล้วเราก็ Save แล้วก็ Preview อันนี้ก็จะแยกตามนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องมีฟอร์มนะครับ ใช้ใช้มันนะฮะ อันนี้ฟอร์มนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ from TypeMonth แบบนี้ ครูขอปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับ ข้อมูลไม่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ รูปภาพก็ขยาย ครูลอง preview ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้เราจะมาใส่ button นะฮะ อันนี้ คลิกที่ button นะครับ มาวาดนะฮะ อันนี้ก็บอกว่าเป็น report operation เลือก preview แล้วก็ next ตัวนี้เลือกเป็น Q R R Q Q R นะครับ next นะครับ อันนี้ก็บอกว่า รายงานเดือนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ next แล้วก็ finish เราก็จะได้เดือนอันแรกแล้ว เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะฮะ ให้เป็นภาษาไทยนะฮะ ที่สวยงาม ขนาดก็สัก สิบหก นะฮะ ตัวหนานะฮะ เลือกที่ Quick Style แล้วก็เราก็เลือกรูปแบบก็ได้นะฮะ พอหลังจากนั้นเสร็จก็กด Ctrl C Ctrl V นะฮะ เราจะได้ button ทั้งหมด สอง อันนะครับ แต่เราจะไม่แสดงข้อมูลทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็ข้อมูลเดือน อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นปัจจุบันนะฮะ แต่ทีนี้เราจะต้องไปกำหนดเงื่อนไขตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ Build นะฮะ ตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น Report ก็คือ Q R Q Q C U R นะครับ Current แล้วก็ Save แล้วก็ Close ลอง Preview ดูนะฮะ ถ้าข้อมูลเดือนทั้งหมด มันจะบอกว่าทั้งหมด แล้วก็ปิด ถ้าข้อมูลปัจจุบัน มันก็จะบอกว่าปัจจุบันนะครับ แต่ทีนี้ปัจจุบันก็ยังคงออก สิบสอง เดือนนะครับ ทั้งหมดก็ออก สิบสอง เดือน เราจะไปกำหนดเงื่อนไขใน Query เดือนปัจจุบันนะครับ เดือนปัจจุบันนี้ถูกสร้างมาจาก Query ชื่อ เรามาดู Query ชื่อ Query ชื่อ คิว อาร์ อาร์ current นะครับ เราก็ปิดอันนี้เลย ไป คิว คิว อาร์ current คลิกขวา Design View เราก็มากำหนดเงื่อนไขนะครับว่าฟอร์มของเรานี่ตั้งชื่อว่าอะไร ฟอร์มของเรา อ่ะเรากลับมาดูที่นี่ อันนี้ฟอร์มของเราชื่ออะไร คลิกขวา Design View ฟอร์มของเราชื่อ month หนึ่งนะครับ อันนี้ครูขอปิดแล้วก็ครูขอเปลี่ยนชื่อเนาะ month หนึ่ง อันนี้มันไม่สื่อความหมายนะ ครูขอตั้งชื่อใหม่นะครับ rename นะฮะ เป็น month type คลิกขวา Design View นะฮะ อันนี้เรา rename นะฮะ เป็น month type นะฮะ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ขอเลือกนะฮะ ชื่อฟอร์มนี้มากำหนด criteria ตรงนี้นะฮะ เลือกเป็นฟอร์มนะฮะ เราก็เลือกฟอร์ม แล้วหลังจากนั้นเครื่องหมายตกใจนะฮะ asterisk แล้วชื่อฟอร์มของเราชื่อ type month combo box ของเราชื่ออะไรฮะ ชื่อ ซี ที เอ็ม นะฮะ นะเราก็จะได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะได้ข้อมูลตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยในการควบคุมนะครับ ซี ที เอ็ม แล้วเราก็เซฟนะครับ แล้วเราลองปิดดูนะครับ เราไปดูในฟอร์มนี้นะครับ เราคลิกขวานะครับ Design View เลือกที่ตรงนี้เลือก Property ครับ ตัวนี้เขาชื่ออะไรฮะ ซี ที เอ็ม นะฮะเรามาดูเงื่อนไขนะครับ View ตอนนี้เรายังไม่เลือกคำลงท้ายของเดือนนะครับ เราคลิกที่เดือนนะครับ มันจะไม่มีข้อมูล แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกตรงนี้เป็นพันนะฮะ เลือกข้อมูลเดือนปัจจุบันมันก็จะแสดงกุมภาพันธ์ ถ้าครูเลือกตรงนี้เป็นคมนะครับ เดือนปัจจุบันก็จะลงท้ายด้วยคมทั้งหมดนะฮะ แต่อันนี้เดือนทั้งหมดมันก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง เดือนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ทีนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึง Design View เราจะต้องมีปุ่มปิดจากเมนูนี้นะครับ หรือฟอร์มนี้คลิกนะครับ เราก็ว่างนะฮะ เราเลือก Form Operation เลือก Close Form ก็ได้นะฮะ Next อันนี้ก็บอกว่าอะไรฮะ กับเมนูก็ได้นะครับแล้วก็ next แล้วก็ finish นะอยากให้มันเหมือนกันกับอันนี้ก็คลิก แล้วก็ไปที่ Ribbon Home Format Painter แล้วก็มาคลิกตรงนี้ มันก็จะได้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ เราก็จะได้เมนูกลับนะฮะ แล้วก็ save แล้วลองวิวดู พอเราเลือกเดือนทั้งหมดนะครับ โชว์เดือนปัจจุบันโชว์นะฮะ เลือกเป็นพันมีน้อยๆเดือนปัจจุบัน ก็สมบูรณ์แล้วก็คลิกที่กลับเมนูก็จะกลับสู่เมนูนะครับ ถ้าในกรณีที่เราสร้างเมนูนะฮะ ฟอร์มนี้อ่าเดือนตรงนี้นะฮะอ่ะครูขอแก้ไขนิดนึง จะได้แสดงข้อมูลได้ครบถ้วนนะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมแสดงข้อมูล อืมอันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะฮะขยาย save แล้วก็ ribbon แล้วก็วิวนะเราก็จะมีข้อมูลพันนะฮะเดือนปัจจุบันกลับสู่เมนู อันนี้ก็จะสิ้นสุดการทำ report ควบคุมการแสดงผลด้วย Combo Box จากฟอร์มนะครับอ่ะลองดูนะครับผมค่อยๆทำนะครับ